สวัสดีครับผมเราไม่ได้มาเดินรอบร้านกันสักพักหนึ่งแล้วนะ คือต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ย ผมไปทำคลิป short ซะเยอะ ลืมไปเลยว่ามันยังมีคลิปยาวด้วย เดี๋ยวเราพาไปเดินรอบร้านกันดีกว่าว่าช่วงนี้เรามีอะไรบ้างไป เรามาที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะ คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีจักรยานมาหลายๆรุ่นหลายๆรุ่นมากๆ แต่ก็ต้องยอมอะว่าไอ้ตัวที่ฮิตที่สุดตอนเนี้ยมันคือ Jawa Neo ตัวนี้เนี่ยแหละ คือ 17,900 บาท มากัน 2 สี สีขาวกับสีเทาสีเทาไทเทเนียมนะครับผม ตัวนี้ล็อตแรกมาของโควต้าของที่ร้านเนี่ยขายหมดเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เหลือแล้วนะ ต้องบอกว่าไม่เหลือแล้ว จะมีมาอีกล็อตหนึ่งตอนต้นเดือนหน้า 17,900 ทั้งสีเทาและสีขาวสนใจจองก่อนได้ <laughs> จองก่อนได้ ไอ้ล็อตแรกเนี่ย คือมันมาแบบโหคนจองมหาศาลจริงๆ ผมยังอึ้งเลย คือผมต้องมี reorder ไปมาสัก3รอบอะเพราะว่าคนจองกันเยอะแล้วก็คนจองกันเร็วนะครับผม Jawa Neo ถ้าสนใจรีบจองกันเลย นี่คือ Jawa Neo ของกำลังจะมา แล้วเรามาต่อกันด้วย ตัวนี้คือ Dahon Air Speed นะครับผม Dahon Air Speed ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 16,900 บาท 16,900 บาท คือบางครั้งผมลืมนะลืมราคา โอเค Dahon Air Speed ตัวนี้มากับชุดขับ 9 speed นะครับผม 9 speed จานหน้ากระโหลกกวงมาเรียบร้อยด้วย มาเรียบร้อยแล้วด้วยล้อ 16 นิ้ว เฟรมอลูมิเนียมโค้งสวยมากๆสำหรับ Air Speed ตัวนี้ ใครอยากได้จักรยานเล็กๆ น้ำหนักเบาๆ สักคันหนึ่ง Dahon Air Speed ตัวนี้ราคาไม่แรงและตอบโจทย์ด้วยนะครับผม มาตัวถัดไป ตัวนี้คือ Dahon Mu LX ตัวใหม่ ตัวใหม่ยังไงถ้าเกิดดูสี นี่มันเป็นสีใหม่เลยนะ สีเงินเงาวับไม่มีรอยเชื่อม และดูสิ ตัวเนี้ยนี่เห็นไหมมันออกเลเซอร์ สวยนะตัวนี้เท่เท่มากๆ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เท่มากๆ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปของ Dahon นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดขับใช้ Shimano 105 มาเรียบร้อยแล้วกะโหลกกวงเป็นจานตัวใหม่ของ Dahon ด้วยนะครับน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 8.9 โลเท่านั้น 8.9 โลราคา 37,900 บาท สนใจทักได้นะครับผม หลายๆคนเห็นคันนี้ที่ร้าน แต่ว่าต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยของลูกค้าแต่งไว้ให้ยังไม่ได้มาเอาเนอะ <laughs> คันนี้สวยมากๆใครอยากแต่ง K9 K3 Plus K9X แต่งแนวนี้ทักมานะครับผมสั่งของให้ได้หมดเลยนะ มาดูจักรยานเด็กกันบ้าง คือต้องบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยใครมาที่ร้านจักรยานเด็กของผมจะน้อยมากๆ ผมจะมีจักรยานเด็กแทบจะคันเดียวเลยมั้งคือ Dahon Ageless ซึ่งเป็นจักรยานเด็กที่พับได้ จักรยานออกแบบมาสำหรับเด็กสังเกตดูขาจานเนี่ยจะสั้นมากๆ เห็นไหมขาจานตัวนี้สั้นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะสำหรับเด็ก เด็กสูงประมาณเท่าไหร่ 1 เมตรขึ้นไปอ่ะจนถึง 160 ได้เลย จนถึง 160 ได้เลย ขี่ได้ยาวๆ ปั่นได้ยาวๆ ตัวนี้ราคา 9,900 บาท ตอนนี้มี 2 สีนะ มีสีส้มเหลืองกับสีเงินดำตัวนี้นะครับผมอ่ะไปกันต่อ ตัวนี้คือ Dahon K3 นะ Dahon K3 เนี่ย 18,900 บาท มี 3 สีนะครับ มีเป็นแบบเทาตัวเนี้ยจะออกเป็นเทาอมม่วงนะ แต่จริงๆมันก็จะดูเทาๆนั่นแหละอ่ะ คือมีเทาเขาเรียกว่าเอาเป็นสีเลยแล้วกัน สีม่วง สีฟ้า สีเทา แต่ทั้ง 3 คันถึงแม้ว่าจะอมม่วงอมฟ้าอมเทาก็จะดูเทาๆนะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ก่อน แต่สวยทั้ง 3 สีนะครับผมสนใจสีไหนก็สั่งได้อ่ะ Dahon K3 Plus K3 Plus รอบนี้ก็มา 3 สีนะ ตอนนี้หน้าร้านเหลือสีเดียวคือสีเหลืองส้มตัวนี้ แต่มันมา3สีมีสีฟ้า มีสีขาวแล้วก็เหลืองส้มตัวนี้ สนใจทักมานะ ตัวนี้อยู่ที่ 19,900 บาทสำหรับ K3 Plus K3 Plus เนี่ยล้อ 16 นิ้วนะครับผมล้อ 16 นิ้ว หลายๆ คนจะถามว่า K3 Plus กับ K9 ต่างกันยังไง จริงๆ สเปคแทบคล้ายกันมากเลยบอกตรงๆแต่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คงจะเป็นขนาดล้อนะแค่นั้นเอง แค่นั้นเองจริงๆ ขนาดล้อตัวนู้นเนี่ยเป็นล้อ 16 349 ตัวนี้เป็นล้อ 16 305 คนละไซส์แต่เป็นอยู่ในหมวด 16 เหมือนกันนะอ่ะมาดูที่ K9 กันบ้าง K9 ราคา 19,900 บาทนะครับผมสำหรับ K9 ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกว่ามันแตกต่างกับ K3 Plus แค่ขนาดล้อราคาเท่ากัน 19,900 มี 3 สีนะ มีสีเงิน สีดำ แล้วก็สีครีมนะครับผมสนใจตัวไหนก็ทักมา มากันต่อ Dahon Wiz Evo นี่ ตัวนี้ Wiz Evo มี 2 สีนะ มีสีดำแล้วก็สีเหลืองนะครับผม แล้วแต่ว่าจะชอบตัวไหน ใครสายซิ่ง อยากปั่นเร็วแต่ได้อยากได้จักรยานพับ Dahon Wiz Evo ตอบโจทย์มากนะครับผม ตอบโจทย์ที่สุดแล้วพูดตรงๆ ตัวนี้ 31,900 บาท จานหน้า 2 ชั้น จานหน้า 2 ชั้นนะหมายถึงว่า 1 คันเนี่ย เราอยากขึ้นเนินขึ้นเขาไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม คันนี้มาเรียบร้อยแล้ว แต่ผมเข้าใจแหละ สายแต่งยังไงก็แต่งเนาะ <laughs> จัดไป 31,900แต่งเพิ่มอีกก็แสนกว่า <laughs> แล้วแต่งบประมาณแล้วกันอ่ะแล้วแต่งบประมาณ อ่ะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าอย่าเพิ่งมองข้ามนะมันคือ Dahon Mu D9 20,900 บาท 20,900 บาท คือต้องบอกว่า Dahon Mu D9 เนี่ยมันอาจจะดู plain ๆดูธรรมดาแต่อะไหล่แล้วก็สเปคที่มันให้มันเนี่ยมันมาดีเลยนะ9 speed ล้อแบริ่งแล้วตัวนี้เนี่ย อะไรนะเป็นเฟรมอลูมิเนียมน้ำหนักเบา เฟรมโค้งสวยเก็บซ่อนสายเนียนกริบเพราะฉะนั้นใครอยากได้จักรยานที่มันดูแบบหรูหราหรูหราราคาแบบไม่โหดไปอ่ะ 20,900 บาทเนี่ย จัดไปตัวนี้แต่คลิปตอนแรกผมบอก 29,900 เปล่าหรือว่า 20,900 ตัวนี้ 20,900 นะ 20,900 บางครั้งผมพูดผิดในคลิปต้องขออภัย <laughs> 20,900 อ่ะไปกันต่อ ตัวนี้ Dahon K-Feather จักรยานไฟฟ้าที่น้ำหนักเบามากๆแค่ 12 โล ตัวนี้เป็น single speed นะครับผมมีระบบไฟฟ้า Assist ให้หมายความว่า ระบบ Assist ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือเราไม่สามารถบิดได้แบบมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ แต่เราสามารถปั่นได้และระบบไฟฟ้ามันจะช่วยแรงเรา คือ ผมไม่สามารถบอกได้คุณสามารถมาลองที่ร้านลองดูว่าระบบไฟฟ้ามันทำงานยังไงได้แต่ผมไม่สามารถพูดได้จริงๆว่า โหมันจะช่วยขนาดไหนมันพูดออกไปไม่รู้เรื่องหรอกจนกว่าคุณจะได้ลอง Dahon K-Feather จักรยานพับไฟฟ้าน้ำหนักเบา 12 โลเท่านั้นเบาที่สุดแล้วมั้งตัวนี้อ่ะไปกันต่ออ่ะราคาก่อน 32,900 บาทนะครับผมสำหรับตัวนี้ อ่ะ มิ้น ตัวนี้ Mint T9 Chromoly หลายๆคนมอง Mint T9 เนี่ยอาจจะเห็นมา สักพักหนึ่งแล้วล่ะสำหรับ Mint T9 แต่ Mint T9 ต้องบอกว่ามันเป็นจักรยานที่ผมว่ามันลงตัวนะไปลงตัวมากๆเฟรม chromoly นะครับผมล้อ16 349นะล้อ16 349เฟรม chromoly 9 speed กะโหลกกวง ล้อหน้าหลังเป็นแบริ่งมาเรียบร้อยแล้ว อะไรนะ ตัวล้อเป็นล้อขอบสูงด้วย สวย perfect ในราคา 9,900 บาทมี3สีนะมีสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีเทาแลมโบนี่ไม่รู้จะเห็นไหมเทาแลมโบสีประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนจัดไปอ่ะ 9,900 ผมว่ามันเป็นจักรยานที่ perfect อะ perfect ในราคานะในราคา perfect มากๆอ่ะ มาดูกันต่อ Dahon Dream Dahon Dream เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนี่คือเริ่มต้นจริงๆนะ 6,900 บาทของ Dahon แต่ต้องบอกว่าใครอยากได้จักรยานพับน้ำหนักเบา Dahon Dream ไม่ตอบโจทย์นะ Dahon Dream หนักพอสมควร แต่สิ่งที่คุณจะได้คือได้ความแน่นของ Dahon นะครับผมจุดพับ Dahon ดีมากๆแล้วก็มีบังโคลนมาให้มีตะแกรงมาให้ตัวนี้มากับ6 speed นะ ล้อเป็นล้อ20นิ้ว จบในคันเดียว ใครที่แบบ ต้องการปั่นในหมู่บ้านอ่ะ แต่อยากได้คุณภาพที่มันดีขึ้นมาเนี่ย จัด Dahon Dream ได้เลย ราคาไม่แพงด้วย ตัวนี้ 6,900 บาทนะครับผม อ่ะ Mint T9 20D <laughs> คือผมอะไม่ค่อยชอบที่มิ้นท์อะออก เขาเรียกว่าชื่อรุ่นมาแบบ T9 20D T9C T9D งงไปหมดเลย อ่ะ ไอตัวนี้คือ T9 20D นะครับ ก็คือ Mint T9 นั่นแหละ แต่ว่าเป็น 20 นิ้วแล้วก็ดิสเบรก นะครับผม เป็นเฟรมอลูมิเนียม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมว่ามันคุ้มนะ 11,900 บาท 9 speed เฟรมอลู ล้อหน้าหลังแบริ่ง ดิสเบรกกะโหลกกวง ทุกอย่างมันครบแล้วอะตอนนี้ที่หน้าร้านจะมีแค่สี ตัวนี้คือสีสนิมสี rust หรือสีน้ำตาลเนี่ยแหละอ่ะเรียกง่ายๆ สีน้ำตาลเนี่ยแหละนี่ แต่สีน้ำตาลที่สวยนะผมชอบ โอเค ก็จะมีตัวนี้นะครับผมไปกันต่อ จักรยานไฟฟ้าอีกคันหนึ่งที่ที่ร้านมีนะครับ มันคือ Dahon Unio Unio 20 นิ้วนะครับผม อยากให้ลองมากๆ คันนี้คือ คันเหมือนกับ บอกเหมือนเดิม บิดไม่ได้ แต่ระบบไฟฟ้ามันเจ๋งมากๆ กดเป็นไปกดเป็นไปอ่ะ คือใครที่คือบางคนที่มาหน้าร้านเนี่ยผมจะให้ลองในร้านนะครับผมเพราะว่ามันของใหม่เนอะเราไม่ได้ให้ออกข้างนอก แต่ลองในร้านแค่ช่วงเนี้ยช่วงสั้นๆแค่เนี้ยเนี่ยไปแค่เนี้ยกลับมาแค่เนี้ย มันวืด <laughs> กดไปทีนึงมันวืดเลย โอ้โห มันจริงๆ แต่ข้อเสียคือจักรยานที่ใช้ลักษณะมอเตอร์แบบนี้ใช้แบตขนาดนี้น้ำหนักมันจะหนักหน่อยนะครับผมน้ำหนักมันจะหนักหน่อยหนักตัวนี้น่าจะประมาณสักเกือบ20 โลได้นะ แต่ว่า ถ้าเกิดใครไปใช้งานนะ ผมว่า work มากๆ work มากๆ มันวืดจริงๆวืดจริงๆเป็นระบบ Mid Drive นะครับผม มีชุดเกียร์ให้ตัวนี้เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่ากี่ speed ขอดูก่อน Dahon ตัวนี้ 9 speed นะมีชุดเกียร์ให้ 9 speed ด้วย ตัวนี้ราคา 49,900 บาท 49,900 บาทสำหรับจักรยานไฟฟ้าระบบ Mid Drive แบบนี้ผมว่าราคานี้มันดีมากๆแล้ว ถ้าเกิดไปติดตั้งระบบ Mid Drive ข้างนอกนะโอ้โห ซื้อจักรยานมาสมมติซื้อจักรยานมา 20,000 ไปติดอีก 40,000 อ่ะ อย่างนั้นเลย แต่ตัวนี้ 49,900 ตัวนี้น่าสนนะครับผมใครที่อยากได้จักรยาน ใช้งานดีๆ สักคันหนึ่ง Dahon ตัว Unio Work อ่ะ ถัดมาเอาไปถึงความคุ้มกันบ้าง ความคุ้มตัวนี้ Bagger e-Cosmo Z9 นี่ ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Bagger ที่ผมยังขายอยู่ แล้วผมก็ยังว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นที่มัน work อ่ะ มัน work ราคาก็ดี 10,900 บาท 9 speed ล้อ 20 นิ้ว 451 จานหน้ามาแล้ว 2 จาน ชุดขับ Shimano Sora 10,900 บาท 10,900 บาทนะ คือคันเนี้ยคอนเซปต์คือ 1 คันทั่วไทย บอกตรงๆ 1 คันทั่วไทยไปได้หมดนะครับผม ตัวนี้คือ Bagger e-Cosmo Z9 มี 2 สีนะ มีสีดำและสีเทา ตอนนี้หน้าร้านมีสีดำอยู่นะครับผม อ่ะ ไปคันต่อไป คาเซ่มาชิก็ยังเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว 10 speed ตัวนี้ได้ดิสเบรกจานหน้าใช้กระโหลกกวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฟรมซ่อนสายลบรอยเชื่อมทั้งหมดนะนี่ ซ่อนสายลบรอยเชื่อม สวยมากๆ ราคา 12,900 บาท ตัวนี้ที่อยู่ในร้านเนี่ยเป็นของปี 2026 แล้วนะครับผมเราก็จะขายสีนี้ไปทั้งปีนะอ่ะ จะมีเนี่ยสีเขียวทองขาว แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีทองแดง แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนจัดสีนั้นนะครับผมไปกันต่อ เเหมือนกับพูดเร็วไปหน่อย เหนื่อย <laughs> ขอหอบ <laughs> อ่ะต่อดีกว่า ตัวนี้คือ Dahon Asher P18 ผมว่าตอบโจทย์ เฉพาะกลุ่มแล้วกัน มันมีหลายๆคนที่อยากได้จักรยานพับ แต่อยากได้แฮนด์หมอบ ตัวนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม การซื้อจักรยานพับมาคันหนึ่งแล้วไปแต่งแฮนด์หมอบเนี่ย แพงครับ แพง ตัวนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ใช้เฟรม chromoly ล้อ 451 เป็นแบริ่งหน้าหลังนะครับผม ขาจานกระโหลกกวง จานหน้า 2 ชั้น ใช้ชุดขับ Shimano Sora 9 speed จานหน้า 2 ชั้นก็รวมกันเป็น18 speed ใช่ไหมตัวนี้แฮนด์หมอบมาเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ หล่อหล่อใครอยากได้จักรยานพับแฮนด์หมอบสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ตัวนี้ราคา 29,900 บาท 29,900 บาทนะ จักรยานพับแฮนด์หมอบคันนี้ สนใจทักมาอ่ะ BMX Redline อ่ะตัวนี้พูดถึงคร่าวๆแล้วกันเป็น BMX Redline เป็นแบรนด์ที่ดังใน ต่างประเทศเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือที่ไหนๆนะครับผม ตัวนี้มันมาเซลล์ตัวนี้ 6,900 บาท ใครอยากได้ BMX สักคันหนึ่งทักมานะครับ 6,900 นะ มาที่ตัวนี้ดีกว่า คือก่อนจะทำคลิปเนี่ยผมเพิ่งได้ message มาเด้งมาเมื่อเช้านี้เลยจาก ดิวจากผู้นำเข้า โปรกลับมาแล้ว โปรกลับมาแล้ว 9,900 บาท Dahon Hit <laughs> คือที่ผ่านมาผมจะมีคนทักมาเสมอเลยว่า Dahon Hit 9,900 มีโปรหรือยัง หรือยังมีโปรอยู่ไหม ตอนนี้ 9,900 กลับมาแล้วนะจ๊ะ 9,900 กลับมาแล้ว Dahon Hit สีฟ้า สีเงินนะครับผมสีฟ้ากับสีเงิน เดี๋ยวก่อนโทษทีพูดผิด ตอนนี้มันมีสีสีและสีสี สีดำสีเหลือง สีฟ้า สีเงินนะครับผมสีสี 9,900 บาทสำหรับ Dahon Hit กลับมาแล้ว แต่โปรมันจัดเป็นช่วงเท่านั้นนะ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกาคือพรุ่งนี้จนถึง 15 ธันวา 1 เดือนเท่านั้น 1 เดือนเท่านั้น สนใจ Dahon Hit ก็มาจัดกันได้ 9,900 โคตรจะคุ้ม ได้จุดพับแน่น ๆ ของ Dahon <laughs> ล้อ 20 นิ้วหน้าหลังนะครับผมแน่นอนเลยบางคันจะมีล้อ 16 กับล้อ 20 ได้ยังไงเนอะล้อ 20 นิ้วหน้าหลัง ล้อไม่ใช่แบริ่งนะ แต่ จุดพับแน่นเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นจริง ๆ แล้วก็มันเป็นจักรยานพับที่ผมว่าปั่นสบาย ปั่นสบายมากๆ ใครที่อยากได้จักรยานพับสักคันหนึ่ง อยากได้แบบตัวเริ่มต้นและเน้นปั่นสบายจัด Dahon Hit ได้เลยกล้าการันตีว่าปั่นสบายจริง ๆ อ่ะโปรโมชั่นยังไม่จบ <laughs> อันนี้นี่เขาจัดโปรไปเรื่อยๆ จนกว่าของจะหมดนะสำหรับตัว Dahon Horide XC ตัวนี้ 17,900 บาท จาก 21,900 Horide XC ปกติแล้วมันจะแบบ จักรยานพับแนวดุยๆนะ สังเกตดูยางหน้าเนี่ยใช้ 22.0 เป็น Schwalbe Big Apple ชุดขับ 9 speed นะครับผม ทรงเอกลักษณ์มากๆของ Horide เน้นลุยเน้นปั่นมัน 17,900 ตอนนี้มีสีเขียวนะอ่ะ มาที่Boardwalk รุ่นสุดฮิตตลอดกาลไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้มี4สีนะ ตัวนี้เป็น D8 8 speed ล้อหน้าหลังแบริ่ง มีสีเงิน สีเงินดำตัวนี้นะ สีเงินดำ สีเหลืองดำ ขาว แล้วก็สีโครม แล้วแต่ว่าชอบสีไหนจัดสีนั้นนะครับผม 16,500 บาท ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะ ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว Dahon Velodon ตัวนี้เสือหมอบ คันเดียวของ Dahon ที่มีนะครับผมเป็นเสือหมอบเลยพับไม่ได้นะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ 26,900 บาทนะครับผม แต่สังเกตดูตัวเฟรม เขาออกมาไม่เหมือนใครจริงๆ Dahon ทำหมอบจะให้เหมือนคนอื่นได้อย่างไรนะครับผมล้อ 700C เลยนะสำหรับตัวนี้สนใจก็ทักมา 26,900 อ่ะ สนใจตัวท็อปกันบ้างไหมอ่ะ มันอยู่กับผมมาสักพักหนึ่งแล้ว ผมรอเนื้อคู่อยู่ 199,000 ไม่มีคนซื้อจะเอาไปปั่นเองละอ่ะ199,000นะครับผมตัวนี้ ล้อใช้ ล้อของ Hubsmith นะครับผมล้อ Hubsmith เฟรม Tomazini ไอเฟรม Columbus Nemo เป็นตัวท่อเบาที่สุดของ Tomazini เลยนะสำหรับตัวนี้ เฟรมเป็น chromoly นะ น้ำหนักทั้งคัน 8 โลกว่า เอาไงอ่ะ <laughs> ถ้าคัน 8 โลกว่า โดยที่เราใช้เฟรมเหล็ก chromoly สุดยอดไหม สุดยอดสิสำหรับคันนี้ พักครึ่งกันหน่อย เหนื่อย พูดยาวแล้วเหนื่อยนะครับ พูดยาวแล้วเหนื่อยอ่ะสำหรับใคร ที่รอทริปของที่ร้าน ผมเชื่อว่าคนที่ติดตาม ทางร้านอยู่เนี่ย หลายๆ คนรอทริปของที่ร้านอยู่ รอสักครู่ ผมขอให้น้ำมันหายหยุดท่วมอะไรไปก่อน จัดทริปแล้วเวลาน้ำท่วมผมเครียดเนาะ <laughs> เราไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นวันไหนยังไงบ้าง น่าจะเป็นตัวประมาณสักมกรานะ เดี๋ยวผมจัดทริปให้นะครับผม ก็ ขอรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันนะสำหรับทริปอ่ะไปดูสินค้าต่อดีกว่าปะ เรามาดูที่ล้อนะครับผมล้อตอนนี้เนี่ยก็มีพอมีหลายๆตัวนะ ตัวนี้ล้อ แม็กพันทินี่นะครับผมตัวนี้เป็นล้อคาร์บอนนะ ราคาโคตรเบาเลยตัวนี้ราคา 12,900 บาท เป็นล้อ 451 ดิสเบรกนะครับผม ถัดมาก็เป็นล้อ 451 ดิสเบรกเหมือนกันของวิปนะครับผม ตัวนี้เป็นล้อ 3 ก้าน ตัวนี้ 18,900 บาท ล้อ 451 ตัวนี้ดิสเบรกเหมือนกันคาร์บอนเหมือนกันตัวนี้ 14,900 บาทของวิปนะครับผม มาดูตัวถูกกันบ้าง 451 นะครับ 2451 K Fun ตัวนี้ 3,900ล้อไลท์โปรขอบสูง 5,500 บาท 2451 นะ พวกนี้ แล้วก็จะมีล้อ G Pro 1นี่ 7,900 บาท เฮ้ย ตัวนี้น่าสน มีทั้งริมเบรกและดิสเบรกนะครับผม มีทั้งสีเงินและสีดำ สนใจทักมานะ ถ้าเกิดใครใช้ล้อ 406 อยู่ ก็จะมีตัวนี้นี่ K-Fun นะครับ ตัวนี้อยู่ที่3,900 บาทนะ มีหลายๆตัวนี่ ตัวไลท์โปรขอบสูง 5,500 ตัวสปาโก้ 8,900 มีตัวเลือกให้เยอะอยู่ สำหรับตัวล้อ 16 นิ้วนะครับผมจะมีตัวไลท์โปรตัวใหม่นี่ ตัวนี้ 4,900 บาทนะ มีสีม่วงแล้วก็สีดำนะครับผมลองเป็น 16 349 รองรับดิสเบรกนะครับผมหมายถึงว่าใส่กับคันไหนได้ Java X2 ใส่ได้ ใส่กับ Dahon K3 Dahon K9 K9X พวกนี้ใส่ได้หมด แล้วแต่เราจะไปใส่คันไหนที่เป็นรองรับดิสเบรกและเป็นล้อ 16 นิ้ว ตัวนี้ใส่ได้นะครับผม ไฟมาดูกันบ้าง ส่วนใหญ่ของที่ร้านผมก็ยังเน้นไฟของ Cat Eye นะ ผมเข้าใจว่าหลายๆท่านเนี่ยมีตัวเลือกซื้อไฟในหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือที่ไหนก็ตาม ซึ่งราคาถูกกว่าไฟ Cat Eye ที่ขายอยู่ แต่ที่ผมเน้นในเลือกที่จะขายของ Cat Eye เป็นหลักเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณภาพของเขาดีจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขายแล้วผมสบายใจ ผมไม่ต้องมานั่งห่วงว่าลูกค้าเอาไปแล้วจะเสียเมื่อไหร่ถ้าเกิดเสียก็เคลมให้ได้ด้วยนะครับ นี่ ตัวใหม่ดีกว่า ตัวนี้ชื่อว่า Cat Eye Nano 60ก็เข้าใจว่า 60 ลูเมนนั่นแหละ แต่มันเล็กจิ๋วเดียวเนี่ยเห็นไหม มันเล็กจิ๋วเดียวแล้วผมว่ามัน work มากๆ หน้าตาดูดีมากๆนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ไม่ได้ใส่แว่น ขอใส่แว่น 7,000 เอ้ยไม่ใช่ 790 บาท 7,000 บาท 790 บาทสำหรับตัวนี้นะ ตัวที่ขายดี M 400S นะครับผม AMPP 400S ตัวนี้ 1,100 บาทนะครับ แต่ ชุดที่ผมขายดีจริงๆ คงจะเป็นตัวนี้แหละ 1,590 บาท ขายเป็นชุดด้านหน้าเป็น M 400S M AMPP M มั้งเขาอ่านว่า M ไหม M เนอะแล้วก็รวมกับวิส100นะครับผมตัวนี้ 1,590 บาท ชุดนี้เป็นชุดที่ขายดีที่สุดในร้านนะครับผมกระดิ่งดิ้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 งนี่Cat Eye Needle เสียงดังไหมระดับหนึ่งแต่สวยไหมสวยแน่นอนกระดิ่งตัวนี้ผมชอบ ใครที่อยากให้กระดิ่งเท่ๆอันหนึ่งที่ไว้ติดรถเอาคันอันตัวนี้เลย ผมว่า work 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 แน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ซื้อตัว Neo ไปนี่ใครที่ซื้อตัว Neo ไปแล้วอยากได้แฮนด์สูงขึ้น ผมสต็อกไว้เพียบแล้วตอนนี้แฮนด์ยก <laughs> มีหลายไซส์มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้แฮนด์สูงขึ้นมาจัดกันได้นะครับผมมีหลายไซส์มากๆ คราวนี้การที่ให้แฮนด์สูงขึ้นของ Neo เนี่ยจะต้องเปลี่ยนสายเบรกด้วยนะครับผม ราคาแฮนด์แล้วแต่ตัวส่วนใหญ่อยู่ที่ 500 กว่าบาทนะ 550 บาทประมาณนี้ แต่เปลี่ยนชุดสายอยู่อีกเพิ่มขึ้นอีก 500 บาทนะครับผม เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทำให้ได้นะครับผม ทักมาจัดให้ได้ทั้งหมด ส่วนอะไหล่ชิมาโน่เราก็ยังมีให้เลือกอยู่เต็มนะ แต่สิ่งที่ผมว่ามันขายดีมาเรื่อยๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวก้ามเบรกชิมาโน่ตัวนี้เนี่ย มันคือก้ามเบรกชิมาโน่ Alivio นะครับผม มันเป็น V เบรก ใส่กับ Dahon ได้ใส่กับทุกตัวได้แหละสำหรับตัวไหนที่ใส่ V เบรกเพราะว่า ต้องบอกตรงๆว่าไอ้ก้ามเบรกที่ติดรถมาเนี่ยมันเฉยๆอะพูดตรงๆเฉยๆไม่ค่อยดี จัดตัวเลยจัดเลยตัวนี้ Shimano ตัวนี้ work มากๆนะครับผมแล้วก็มือเบรก Shimano อย่างเช่นโซล่าอย่างเงี้ย790 บาทจัดได้เลยนะไม่แพงชุดหนึ่งเนี่ยพันกว่าบาท กับมือเบรกกับก้ามเบรกพันกว่าบาทเท่านั้นผมว่า เพื่อความ safety เพื่อความปลอดภัย เอาตัวแบบเบรกดีๆไปเลยยอมลงทุนนิดนึงพันกว่าบาทเท่านั้นเองครับ พูดตรงๆวันนี้ทำไมทำคลิปแบบนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยก็ไม่รู้ <laughs> สงสัยไม่ทำคลิปยาวนานไปทำคลิปสั้นไปเยอะเนาะ คราวนี้ สนใจรุ่นไหนยังไงนะครับผมทักผมมาได้เรื่อยๆเลยนะ สอบถามมาได้ใน Facebook นะครับผมสอบถามมาได้ณวันนี้ต้องบอกว่า เวลาซื้อของใน Facebook ซื้อของโอนตังกันเนี่ยต้องระวังกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมี คนเอา มีมิจฉาชีพเลยแล้วกันผมเรียกว่ามิจฉาชีพเลยแล้วกันเอารูปของร้านไปหลอกขายชาวบ้านเขาแล้วก็น่าจะเจอกันไปหลายคนแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซื้อของออนไลน์ระวังกันนิดหนึ่งนะครับผมถ้ามันดูถูกไปอะ ราคามันดูถูกกว่าที่ควรจะเป็นอะ ก็เช็คกันก่อนเช็คกันก่อนไม่ได้หมายความว่าทุกร้านขายถูกแล้วจะต้องเป็นมิจฉาชีพนะแต่ว่าให้เช็คกันดีๆก่อนเพราะว่าแบบผมเนี่ยเจอไปไม่ใช่แบบลูกค้าผมมาเจอไปหลายคนมากแล้วผมเองเนี่ยก็มีคนเอารูปของที่ร้านเนี่ยไปลงมันก็เลยทำให้ลูกค้าหลายๆคนอ่ะทักผมมาว่าร้านพี่หรือเปล่านี่รูปร้านพี่หรือเปล่าร้านพี่หรือเปล่าใช่ร้านผมเองหมดเลย <laughs> รูปร้านผมเองหมดเลยบางคนคิดว่าอ๋อเป็นแอดมินไปเอาแบบขายแบบถูกลงมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านผมเลย เพราะฉะนั้นซื้อของออนไลน์ระวังกันนิดนึงนะถ้าเกิดมองว่ามันถูกเกินไปอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อคอยเช็คก่อนดีๆค่อยตัดสินใจซื้อนะครับผม สำหรับวันนี้ยังไงก็กราบลากันไปก่อน เจ็บคอเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำคลิปยาวๆนานเพราะฉะนั้นเราเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าละกัน <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ